ไม่ว่าจะเป็น อย. หรือจะเป็น จี เอ็ม พี ด้วยนะคะเพราะว่าอยู่ในกลุ่มของอาหารที่อยู่ในกลุ่มที่ควรจะผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี นั่นเองนี่เขาผ่านมาแล้วนะคะ หมดอายุแจกบอกเลยว่าควรจะทานก่อนวันที่เท่าไหร่โอ้นี่มีบอกเยอะเลยเห็นไหมครบอันนี้ ฝั่งด้านซ้ายสุดนี้อย่างที่บอกไปแล้วเป็นมินิซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะโอ้วันนี้เป็นตลาดเริ่ม ใหญ่มากค่ะใหญ่มาก
ครับผม เพื่อให้มีสามารถคุยเอ่อ ส่งเสริมเรื่องการนำเข้าได้ด้วย
ขายหน่อยขายหน่อย แต่ละของไซส์ของขนาดของอาของหนูแต่ เอ็กซ์ แอล ใหญ่ที่สุดนะคะ แขนสั้นไม่ได้ไม่ได้มาค่ะ
ประยุกต์แล้ว
แต่อยากได้แบบดั้งเดิม ศรีสัชนาลัย
ครับบ้านหาดเที่ยวครับ ครับสุโขทัยครับ อ่า ครับ
ไปเลยไปเลย เพราะว่าเดี๋ยว
ไอ้นั่นน่ะครับ
อ๋อนี่ ดู
ได้เสร็จแล้ว
ได้ค่ะ
อันนี้มาเป็นแขก
ไม่เคยผ่านการเป็นแฟนเก่า ก็อาจจะเหงา จนดู อ่อนไหว แต่เธอไม่ต้องห่วงกัน ให้รู้ว่าฉันดีใจ ที่ได้พาเขาไปต่อเถิดนา คนรอก่อนยอมเป็นแฟนเก่า ลาออกจากคำว่าเรา ที่รักเรา ไม่ได้ ขอบพระคุณค่ะ